สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนน้องปริญมะปรางนะครับ ก็จะมานำเสนอ การเตรียมดินสำหรับเพาะกล้าผักหวานป่านะครับ ซึ่งเป็นสูตรของบ้านสวนน้องปริญมะปรางนะครับ โดยมีส่วนประกอบหลักๆที่จะ นำไปสู่การเพาะกล้าก็ประกอบไปด้วย อย่างแรกนะครับก็คือดินนะครับหน้าดินดินร่วน ดินที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับของเราเองนี่แหละนะครับ อย่างที่สองก็จะมี ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกของเราก็จะเป็นปุ๋ยมูลไก่มูลเป็ด นะครับ มูลวัว แล้วก็แกลบเผา นะครับ หรือแกลบดำ นะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งก็คือปูนขาวโดโลไมต์ นะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก พัฒนาที่ดินหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ก็เราจะนำมาเป็นส่วนประกอบนะครับตามสัดส่วน นะครับ เพื่อให้เกิดการร่วนซุยของดินที่จะนำไปสู่การเพาะกล้า นะครับ แล้วก็ ส่วนต่างๆนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะ บรรจุลงในภาชนะที่เราจะเตรียมสำหรับการเพาะกล้า นะครับ ในรอบนี้เราจะเพาะกล้าใน กระถางพลาสติก นะครับ เพื่อการดูแลและก็การเจริญเติบโตของ ผักหวานป่าที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็รอติดตามนะครับ การเจริญเติบโตของกล้าผักหวานป่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของบ้านสวนนกปริญมะปราง ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ